กราบสวัสดีและสบายดีบ่ว่า เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาว บ่ว่าพ่อๆแม่ๆอยู่เมืองนอกเมืองนาก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสัญญาเช่นเก่าเช่นเคยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ก็คือมื้อนี้บ่าวสัญญาสิได้อัปเดตเฮือนเอื้อยวันและอ้ายแก้วพี่น้องเนาะ ก็คือบ่าวสัญญาเทแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องตอนนี้เนาะ สิพาพี่ๆน้องๆหรือว่า เอฟ ซี ไปเบิ่งเลยพี่น้องเนาะก่อนอื่นไปไปรับชมนำกันเลยโอเค อันนี้จะเป็น ตอนที่เราเทเมื่อวานนี่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้บ่าวสัญญาเทเมื่อวานนี่ บ่าวสัญญาจะเฮ็ดเหลี่ยมให้เพิ่นแบบนี้เลยพี่น้องเนาะนี่ เฮ็ดเหลี่ยมมาแบบนี้ จะให้มันวิดเสาเลยเนาะ ทางนี้บ่าวสัญญาขุดลงประมาณว่าอัน สิบสี่เซนพี่น้องเอ้ยขุดลงหลุมนี่เนาะความลึกสิบสี่เซนเนาะแต่ผลมาเลยนี่ ขุดมานี่ อันนี้จะเป็นตัวเทเมื่อวานนี่พี่น้องเนาะแต่ว่าเหยียบได้แล้วแข็งหมดแล้วนี่ มีแต่ห้อยมาพี่น้อง บ่าวสัญญาสิได้แป้งใหม่เนาะบ่อนห้อยมาเนี่ยเนาะ จะได้แป้งใหม่พี่น้องจังหน่อย เขาเจ้าสิว่าไผเฮ็ดเพิ่นว่ามาเฮ็ดเพิ่นว่ามีห้อยตีนมาเนาะเอาสบายดีไอ้แก้วี
โดย สวัสด
บ่ได้เด้อเนาะเสียชื่อเลยเด้อเนาะไอ้แก้วเนาะ
งามแล้ว
เอองามบ่ไอ้แก้วส่ำนี้
โดย
อืมพี่น้องเนาะทางนี้จะเลิกหมดพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮาสิ
โดย
เอาอัน น้ำมาลาดพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยบัดนี้เฮาสิ แป้งก่อน เนาะ ท่าน ทดนามันก่อนพี่น้องเอ้ย ทดนาแล้วสิคัดให้คัดให้แก้วนิดนึง คัดให้มันเกลี้ยงเพราะว่าแมน อีกอย่างการลาดนามันให้มันแห้งกว่าเก่า บัดนี้สบายเนาะแก้วบัดนี้เนาะ
โดย
สบายแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดแบบมาตรฐานรถไฟก็ขึ้นจอดได้ ลึบห้อยมาบัดนี้
อืม
มีแต่ห้อยมาพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามัน ลงไปมันบ่จักมาแก้วเนาะ
แม่น
เอาไปดู นี่เดี๋ยวลั่น ดึงไปดู ดึงไปโหลด เอาอย่าไปดูสิแกะลองเบิ่ง มันจะเป็นแบบได้หนาตามันเนาะไอ้แก้วเนาะ
งามนะ
งามบ่
โดย
แขงมองมันเลยพี่น้อง
นี่คอย
เจ้าก็มองบ่ไอ้แก้ว
แห้งนะ เออ
จะมาเก็บไว้
อีหยัง
นี่พี่น้องความนาเนาะ
โดย พูน
ความนาของมันพี่น้อง เบิ้งผล จากเส้นหวาเนาะ
อืม
บัดนี้ขุดลงหลุมนี่ยังบ่ได้หวาเนาะไอ้แก้วเนาะ
โดย
เอาจมไปดูไอ้แก้ว ขุดลงหลุมนี่ยังบ่ได้เว้าเลยพี่น้องเนาะ ยังบ่ได้เว้าถึงเลย แป้งขอบมันก่อนพี่น้องให้มันงามเนาะ คันบ่แป้งขอบนี่จังหน่อย อันนกเข่าได้ดอก
แม่น
เอา จังหน่อยนกเข่าพี่น้องเอ้ยหลวงไอ้แก้วและ เอายับออกอีกหน่อยหนึงเอ้ยยับ นกเข่าขึ้นมานี่โอ้ยไปหล่มเฉลียมมานี่มันแข็งไหมเนาะ
แม่น
ผู้ที่แดดของจังหน่อยก็แข็งเลย
โดย หน้าปึกเลยเนาะ
ฮะ
คมหนานะ
โอ้ว่าให้ทำความมา ไปพี่น้องเอ้ย ความหน้าบ่ต้องห่วงไอ้แก้ว
แม่น
จะเห็นให้เพิ่นงามๆพี่น้องพิเศษเนาะ พิเศษ ใช้คติ
เด้อ
อ๋อ มา มาแกะทางไหนอีกบัดนี้ มาหลุดน้ำกันพี่น้องทางไหนมันจะเป็นเหลี่ยมนะได้เนาะ
<laughs> ก็สิเลิกได้ฟัง โห นั่น
ว้างามเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เอา บาดนี่เนาะ ไป เอาบาดนี่ก่อนพี่น้องเอ้ย เก็บความละเอียดก่อน มาเลยเนาะไอ้แกเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย อ๋อท่อ งามเลยพี่น้อง เหลี่ยมเนาะ มีแต่ บ่าวสัญญาสิปันอัน เหลี่ยมมันออกพี่น้องเอ้ย ลบเหลี่ยมก็ว่าแมนเนาะ แล้วบัดนี้ ยังแต่ค้างทั้งนั้นเนาะ ไอ้แก้วตีออกมาดูเบิ่งนั่น ตีออกเลยให้มันแล้วเฮาสิปั่นให้มันอันทั่วเลย ให้มันแล้วเลยพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าของศรัทธาพี่น้องเนาะจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะทางแม่พ้นเนาะ เพิ่นก็ เห็นไอ้แก้วอัน นั่งเข้าตารางไอ้แก้วดุเพิ่นก็ว่าบ่สัญญาว่า เทให้แม่ในลูกว่า บ่าวสัญญาก็เลยจัดให้พี่น้องเนาะ ป้าทางนี้แห้งคักเนาะพี่เนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งอยากเบิ่งนี่พี่น้องของปูนจนฮอดพี่เลย โอ้ป้าถูกความนานเนาะไอ้แก้วเนาะ
เบิดได้แล้วสิบเซน
กว่าแล้วจะเอาเม็ดมาแทกดู เอาเม็ดมาแทกเบิ่งดูเพราะว่าตกสิบสอง
เจ็บอยู่ใส่แต่ละเม็ดก็
บัดนี้สิบสองต้องขุดลงหลุมหันได้ซ้ำบ่ได้นับอีกพี่น้องเอ้ย
ก็บ่ได้นับ
<laughs> พอดีเรือจากเท่นี่เนาะพี่น้องแล้วก็สิไปซื้อข้าวเนาะ เงินเรือจากนั้นก็ประมาณอยู่ สี่แสนนั่นแหละพี่น้องเนาะ สี่แสน เพราะว่าบ่าวสัญญาซื้อหลายอย่างซื้ออยู่ซื้อกินนะพี่น้องเอ้ยซื้อนั่นซื้อนี่เกลี้ยงแทบ <laughs> คันว่าซื้อดิ้นไล่นี่แทบจะบ่พอเลยเนาะแก้วเนาะ
โดย
โอ้โถว่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งทางนี้เด้อ
พี่พี่พี่นี่แท็กอันนี้นี่
เดี๋ยว
แท็กต้นนี้ นี่มาแท็กเบิ่งอันนี้ก็ได้ไอ้แก้ว
แปดเซน
อืมนี่แท็กเบิ่งอันนี้ว่า จากนี้ไปห้านี่เด้เพราะว่าคล้องมันอยู่แล้วนี่เด้จากเส้นตัวนี้ขนาดในทึ่งได้นี่สิบ สิบเลยเนาะพอดีเลยนะสิบพี่น้อง บัดอยู่ลุมผมมันก็กว่าอีกเลยหาสิบเอ็ดอีกเนาะ
โดย
เอาก่อนอื่นเราสัญญาสิได้ปั่นก่อนพี่น้องเนาะ ยันลูกเพิ่น ขลาดลมแล้วมันสิหยางเอาไอ้แก้วเอาน้ำมาดู ปั่นให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย บอดกกเศร้านี่สำคัญพี่น้องเนาะปั่นให้มันงามมันก็งามแต่เมื่อวานในเบาสัญญาอัน ปั่นบ่ได้เบิ่งนี่พี่น้องมันเลยมีมาคีน ปั่นบ่ได้เบิ่งน้อยแก้วเมื่อวานเนาะ
โดย
เพราะว่า ห้าเกี้ยงบ่ได้พี่น้อง เอางับนับหันอีกเลย แข้งตึงแก้วเอ้ย แป้งเหลี่ยมแป้งไล่พี่น้อง แดดสองตึงมาพอดีพอดีเลย
โดยแม่นพอดีแล้วมันออกแต่เสาทึกทางทางนี้ซ้ำ ฮะ นี่ยัง
อ่ะย้ำมาอีกไอ้แก้ว หน้าขัดนี่เนาะ
โดย <coughs> โอ้คักเรียบเนาะ
ขัดวะ
แม่น
มีบนต่อจังหนกไอ้นู่นเนาะ
อืม
นะมาทางนี้แก้วละ เอาทางนั้นมาทางนั้น เราเตรียมให้มันแล้วซะ ข้างในคักอยู่ได้แก่มาหินลายเนาะ
โดย
หินลาย ลบ ลูกเพิ่นไปอัน ลบเป็น
โอ้หัวแตกซื่อ
เนาะ ว่าแตกแล้วเนี่ย ยังอยู่บ่ดนกันแล้ว เอาน้องเอ้ย เอาซ้ายมาด้วยไอ้แก้วบัดนี้ แจบเมื่อไหร่บัดนี้ มีแต่ให้เพิ่นเอาซ้ายมาล้าง มาล้างออกบัดนี้ จะรอยตะเวนมันชองมากพี่น้องเนาะชองมันก็จะสำเร็จเสร็จสิ้นเลย มาดู เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวก่อน มา จะแป้งซ้ายคอยดู เท่าไรก็เขาซื้อทรายจักเม็ดอันนี้สิบเม็ดบ่
สิบเมตร
สิบเม็ดได้สำเร็จเนาะ
อืม เมตรละสิบพัน
เม็ดละสิบพันพี่น้องเอ้ย เอาสบายดีเด้อไอ้วัน
สบายดี
เก็บยังนะฮะ
เก็บขยะ
เก็บขยะพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้เดินบ้านแป้นและเก็บขยะได้บัดนี้ได้ ลุแล้วทั้งเอื่อยเพิ่นเนาะ มีแต่ว่า จังน้อยก็เริ่มแห้งคักแล้วพี่น้องรถขึ้นได้แล้ว
นะ
ยังอีกบ่ดนดอก เอาปิดน้ำได้
นะ
อืม
ใส่ห้องน้ำเลย
ใส่ห้องน้ำเลย โอ้คักอะไรพี่น้องไอ้บัดนี้ สำเร็จเสร็จสิ้นในนาที ที่บ่าวสัญญาหับผิดชอบก็ว่าแมนพี่น้องเอ้ย เฮาหับผิดชอบว่าสีเท่ให้เพิ่นก็เฮาจะได้เท่หมดแล้วพี่น้อง ความสูงบ่ให้ถาม น้อยแก้วเนาะ ความสูงความละเอียด หับประกันให้เพิ่นอีกนี่ <laughs> เพราะว่าบ่าวสัญญาเฮ็ดเข้มให้อ้ายเพิ่นพี่น้องเนาะ เฮ็ดเข้มอีกอย่างเฮาก็เคยไปเฮ็ดเฮือนมาก่อนพี่น้องเนาะเฮาไปเฮ็ดเฮือนก็ สี่ห้าปีพี่น้องเนาะ เฮ็ดเฮือนบ่ว่าเทิงบ่หรือว่าสันลุมบ่ ก่อโบกติดบัว ติดกะโหลบ่าวสัญญาจะเฮ็ดได้หมดทุกอย่างพี่น้องเนาะ เฮ็ดได้ทุกอย่างเลย เมื่อวานนี้เพลียแห้งพี่น้องเนาะเนื่องจากว่า เฮากวาดกวาดโป๊ดโธ่หนักอะไรพี่น้องเอ้ยอีกอย่างก็ได้ไปซื้อปูนเพิ่มอีกเมื่อวานนี่เพราะว่าทางนั้นมันสูงทางนี้มันข่อยมันจับระดับบ่ได้เด้พี่น้องเพราะว่าเฮาบ่มีดินถมลายเนาะเฮาก็เลยเน้นหินหินกับปูนลายพี่น้องเอ้ยก็เลยว่า อยากให้มันแน่นว่าง่ายๆเอาพี่น้องก่อนอื่นเฮาก็สิไป ถามความในใจเอื้อยวันกับไอ้แก้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็จะขอบใจทั้งผู้ใหญ่ใจดี ทั้งแม่พ้นเพิ่นจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะพี่น้องเนาะ ที่ช่วยเหลือครอบครัวไอ้แก้ว เอาสบายดีไอ้แก้วไอ้วัน
สบายดี
สบายดี
โดยพี่น้องเอ้ย บ้านนี้บ่าวสัญญาก็สิได้ ถามความในใจของไอ้แก้วและไอ้วัน เป็นได้คักบ่เอื้อยบัดนี้
โดย โดย
คักเนาะ
ครับดีใจหลาย
ดีใจหลายเนาะ
โดย
เพราะว่าตารางมันก็สิบ่เปื้อนเนาะ
โดยแม่น
แม่นพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็จะเป็นเจ้าของศรัทธาก็ทั้งแม่พ้น จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เพิ่นว่าบ่าวสัญญาว่าเห็นอัน ลูกแก้วหรือว่าเอ้ยวันเนาะ
โดย
เพิ่นเอิ้นว่าลูกเพิ่นว่าพี่น้องเนาะอัน เพิ่นเห็นเจ้าขยันขันแข็ง
โดย
ในเมื่ออันทีมงานยูทูบเบอร์ช่วยเหลือเพิ่นว่าแล้วก็เพิ่นก็บ่ได้ลืมบุญคุณ เพิ่นก็จะไปหาช่วยเหลือต่อและในฉะนั้นเพิ่นว่าเพิ่นอยากให้บ่าวสัญญาเทพื้นให้ ก็ถือว่าเวียกงานบ่าวสัญญารับปากของแม่เพิ่นก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อแม่เด้อเนาะไอ้แก้วเนาะ
โดย
โดย
ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นในหน้าที่การงาน
โดย
และก็เงินแม่ ผากมากอ่ะพอดีไปซื้อข้าวก็เหลืออีกประมาณสี่แสนพี่น้องเอ้ยประมาณนั้นแหละเนาะก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะขอบมุกขอบใจทั้งแม่เพิ่นบ่าวสัญญาก็ช่วยทั้งอ้ายเพิ่นเต็มที่เนาะอ้ายเนาะ
โดย
ช่วยอ้ายเพิ่นเต็มที่เพราะว่าอยากให้อ้ายแก้วเพิ่นได้
โดย
อยากให้เพิ่นอยู่สะอาดสะอ้างพี่น้องเอ้ยเอาก่อนอื่นเฮาก็สิขอบมุกขอบใจทั้งแม่พ้นจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก่อนอื่นให้อ้ายแก้วกับไอ้วันขอบใจก่อนเอา
อ่ะขอบ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้
ขอบใจเด้อ
อแม่
แม่จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์
แม่จากประเทศ
จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์
โดยทั้งแม่พ้นเพิ่น
แม่พลเพิ่นนะ
เอาขอบใจแม่พ้นดู
ขอบใจเด้อแม่พลที่ สนับสนุนทางครอบครัวไอ้แก้ว ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อให้สุขภาพแข็งแรง <coughs> คมเจ็บอย่าได้คมไข้อย่าให้มีเด้อแม่เด้อให้อายุขวัญยืนสาธุ
เอาพี่น้องเอ้ยบัดนี้เฮาก็สิอวยพรให้เพิ่นเอง เพราะว่าเฮาก็ขอบใจหลายๆทั้งแม่เพิ่นที่ไว้ใจบ่าวสัญญาและให้บ่าวสัญญาเป็นสะพานบุญให้ สาธุเด้อแม่เด้อ ขอให้โชคใหญ่เข้าโชคใหญ่มหาศาลคันมีกิจการงานอย่าตำลงให้สูงวิวให้เป็นคิ้วเป็นขันบ่มีวันสิต่อยต่ำเด้อแม่เด้อคันมีการมีงานทำให้ได้ยศเลื่อนสั้นทวีขึ้นอยู่บ่เศร้า ขอให้โชคใหญ่เข้าก็มีแต่ความสุขเด้อแม่พ้นเด้ออันตรายภัยทุกข์อย่าเบียดเบียนตัวเจ้า ขอให้เงินคำเข่าให้ไหลมากขึ้นน้ำแกงให้นังนับแต่แบ่งแรงเศร้านับบ่ไหวเด้อแม่พ้นเด้อสาธุต่อไปนี้ขอให้แม่จงมีแต่สุขภาพเข้มแข็งสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นหาเงินหาคำก็ขอให้ลำลำรวยๆเฮ็ดหน้าที่การงานก็ขอให้สำเร็จเสร็จสิ้นในหน้าที่การงาน สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้จบเพียงเท่านี้เนาะจังไดก็ฝากไปติดตามคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีโอีเคพี่น้องเนาะ
สบายด